ขายไม่ได้เลยพ่อบอกว่าวันหนึ่งขายแบบได้ไม่กี่รอบอะ นึกออกปะเนี่ยตั้งแต่นั่งมาพี่ไลแมนเพิ่งมาคนเดียว
หดหู่ไงดอก
หดหัวใจแล้วทำเป็นสนุกเลยนะตำไปร้องไห้ไป
แต่อะไรรู้ปะ
กูรู้ละ
แต่ไก่ย่างอร่อยเหมือนเดิม
ตำไปร้องไห้ มันเป็นอะไร
มันสู้ไม่ไหวแล้ว
เจอะเจอะ อีก3 เดือนปิดตำนานเจอะเจอะเลย
สวัสดีค่ะขอต้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีค่ะ วันนี้ฉันจะพามาเยี่ยมพ่อฉันไม่ได้มานานแล้วพ่อ
พ่อตายแล้ว
ตายแล้วไง
เราจะไปเยี่ยมพ่อมึง
อะไรอ่ะ
คนละพ่อพ่ออีกคนนึงอีกพ่อหลีจอยโจโจ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าคนไม่มากินที่ร้านเลยทุกร้านที่ดังๆคือคนเงียบกริบวันนี้ฉันจะพาพวกหล่อนมาช่วยพ่อหน่อย
เออ
เพราะพ่อเดือดร้อนเพราะปกติร้านเขาอะเคยให้กินที่ร้านอย่างเดียว
แล้วคนต้องมาต่อคิวเต็ม
เต็มตอนนี้เงียบกริบร้องไห้เลย
อ้าว
พ่อเจอมึงทีไรร้องไห้ทุกทีดีใจจนร้องไห้วันนี้ก็
เสียใจจะร้องไห้ว่ามาทำไมเดี๋ยวโดนด่าอีกเงี้ยป่ะ
จะร้องไห้ ไม่เรามาช่วยโปรโมทเพราะว่าหลายคนไม่รู้โจโจสั่งกลับบ้านได้
ใช่
รถอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีเมนูอะไรที่สามารถแบบอีสได้เวลากินที่บ้านแล้วอร่อย
แล้ววันนี้ให้พี่มิกโจโจให้พวกเรากิน
อุ๊ยแสบตูด
เดี๋ยววันนี้ฉันจะตำให้ดู
ว้าว
นี่นะคะร้านส้มตำโจโจติดไว้เลย นะคะตรวจโควิดไม่พบเชื้อนะคะสุดปังมาก ยังไงพ่อ
ตามไปเลยสากแบกสาก
อ๋อฮะ
อันนี้ตำฉลองจะปิดร้านนะไม่ได้อะไร
อุ้ยหนักมากเลยค่ะ
อ้าวลุยเลย
อีนัท
ฮะ
อีนัทเอาอีนัทอีนัทพริกออกหมดแล้วอีสัตว์
มึงอย่าไปด่ากันดิ
อ๋อตำตรงๆ
อ๋อ พ่อโจ๊ะด้วย
เจ๊ะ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 
แป๊บนึงนะตำให้หนูกินไม่มีลูกค้าเนี่ยเยอะขนาดนี้เหรอ
ใช่มันแสบดังเลย
โอ้โห
มึงไม่มีลูกค้ามีแต่พวกกูตัดคือแบบของสั่งมาเยอะแล้วก็เลยให้พวกเรากินให้หมด
ใช่
ไม่อ้อนวอนลูกค้าหรอว่าอยากอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ้อนวอนอยู่ทำไงได้มันไม่มี
อ่ะพ่อพูดไป
อ้อนวอน
มันคนไม่มีอ่ะทำไงได้ลูก
เขาก็จะไม่มีตังค์กันแล้ว
ใช่อันนี้มันยังไงอ่ะมันเป็นแรง
มันเป็นอะไร
มันสู้ไม่ไหวแล้ว
เจ๊ะเจ๊ะ
มันเป็นยังไง
มันยังไงลูกมัน
มันก็จะต้านไม่ไหวแล้ว
ต้านไม่ไหวแล้วรอบนี้ต้านไม่ไหวจริง
เออ
ยอมแพ้มันอีก3 เดือนถ้าไม่รอด ปิดตำนานเจ๊ะเจ๊ะเลย
อีนัทมึงอย่าตามฝั่งเดียวสิมันนรก
หนักมาก โอ้โห
พริกว่าเยอะแล้วผงชูเยอะกว่า
ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ
เขาบอกไม่ใช่นี่น้ำตาลนี่นะด้านนี้อะไรที่ไหลออกมา
น้ำตาล เฮียแล้วเดี๋ยวนี้นะเอา
ร้องไห้อีกแล้วไหมเอา
ลองเข้ามา
เอาลองดูสิลองสิ
โอ้กูมาทีไรก็ร้องไห้ร้านนี้โอ้
เจ้าจะมีแต่ของลูกงั้นเลยนี่ก็มาโตมาตุมจะมาแล้วมาตุมจะมาเหมือนกัน
โอ้ตำน้ำตามั้งร้านเนี้ย
เมื่อไหร่จะได้กินล่ะพ่อแบบเนี้ย
ได้กินได้กิน
เฮ้ย
อันนี้เสร็จแล้วต้องพอแค่นี้ลูก
เออ
พอกันลูกพอกันอาจจะตัดละ
ตัดรู้ได้นะไม่ได้ตัด
ตัด
นี่นะคะไก่เกย
อุ้ย
คุยได้แล้วพี่นัทเป็นไงขนาดโจโจยังแย่
มันเหงาอ่ะงงอ่ะเอาจริงงงมากเลยนะมันเคยแบบคึกครื้นอ่ะเคยต้องต่อคิวอ่ะวันนี้พอได้กินเลยแอบงง
สั่งให้กิน3 คน
เออ 3-4 คนนะ
คือว่าเราเป็นยักษ์เราเป็นกระเทยค่ะเราไม่รู้กินเยอะขนาดนี้
ขนาดพ่อขายดีอ่ะเขายังพูดคำว่ารอบอื่นสู้ไหวรอบเนี้ยสู้ไม่ไหวจริงๆ
แล้วร้านอื่นอ่ะเนาะเขาจะอยู่กันยังไงวะเราไปเหมาร้านอื่นได้ไหม
เราเหมาได้แต่ว่าทำไมวะเราเหมาทุกร้านทุกวันไม่ไหว
เราก็ต้องให้
ขึ้นอ่ะคือการเศรษฐกิจมันจะต้องดีขึ้น
ช่วย สำหรับร้านค้าไหนที่ดูคลิปเราไม่ว่าจะเป็นช่องพี่ตูนช่องพี่นัท
ครับผม
อะไรที่เราสามารถช่วยได้ inbox กันเข้ามา
ใช่
มันคือสิ่งที่เราพอจะช่วยได้จริงๆอ่ะธุรกิจด้านอาหารนะมันเป็นธุรกิจที่วันต่อวันจริงๆอ่ะ
ช่วยได้ วันต่อวัน
อย่างเช่นวันนี้มันขายไม่ได้เลยอ่ะแล้วพ่อต้องโทรมาบอกว่าอยู่ไหนคิดถึงจังเลยอยู่ไหนแบบชวนมากินอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะว่าแบบมันย่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ได้เลยพ่อบอกว่าวันหนึ่งขายแบบ ได้ไม่กี่รอบอ่ะ นึกออกปะเนี่ยตั้งแต่นั่งมาพี่ไลแมนเพิ่งมาคนเดียว
หดหู่ไงดอก
หดหัวใจแล้วทำเป็นสนุกเลยนะตำไปร้องไห้
แต่
หรือ
ไป
อะไรรู้ปะ
กูรู้แล้ว
ตำไปร้องไห้
แต่ไก่ย่างอร่อยเหมือนเดิม
แกมันเงียบมากเลยอ่ะทั้งที่มันเคยคึกคืนอ่ะ
ให้กูเต้นไหมล่ะ
แล้วแกเข้าใจป่ะการที่มากินโจโจอ่ะเขามาดูพ่ออ่ะอีดอก
ใช่
โจโจเลยไม่มาแล้วอ่ะ กินไก่ก่อน
โอ้พี่หมี
ไก่อร่อยเหมือนเดิมมากโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตำอวดไม่ตายสุดท้ายเรียกแขก
นี่หอยทะเล
ตำเรียกแขก
เออ
มาเลี้ยงเลยไม่ได้มา คัดกิน กลับบ้านไง
อะไร
ช่วยถุงอย่างเดียวอันนี้มาเยี่ยมพ่อเฉย
เออเขาพูดว่าเลยปะเวลาคนอื่นมากินนะใส่ถุงอย่างเดียวอันนี้ให้มาเยี่ยมพ่อเฉยกินฟรี
ย้ำกลัวเราโดนด่า
เออ
ใส่ถุงอย่างเดียวกินกลับบ้านดิฉันชวนมากิน
เอาไงดีวะถ้าร้านไหนแบบว่าอยากให้เราไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยติดต่อมาได้เลยนะคะถ้าเราไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ส่งมาก็ได้
ส่งมาเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้มันไม่มีคนไงมันมีแต่แบบ พ่อ ผู้ช่วยเขา เศร้าอ่ะ ไม่เคยกินอะไรไปแล้วเศร้าไปขนาดนี้
ย่างไก่ยังเหงา
ย่างไปไหนย่างมาให้กูกินคนเดียวแต่ต้องเอาไปฝากกระเทยที่บ้าน เยอะเลยอ่ะ
มึง พ่อเก็บกดปะ เหมือนเขาแบบทำเยอะเกินอ่ะนะ
อันนี้เราให้เรากินนะแต่โซนอีวีอ่ะยังไม่มาเพราะว่าคนละส่วนกัน
อืม อืม
เดี๋ยวไก่ก็จะเยอะกว่านี้อีกวิทูลสู้ไหม
สู้สุดๆอยากกินมาก
อร่อยไหมพี่นัท
หน่อนี่ฉันดูกินไก่ไม่ได้ดูค่ะกินสู้ตายค่ะ
ทุกคนฝากอุดหนุนพ่อด้วยนะไม่งั้นนะ3 เดือนพ่อเกลละ
อืม
ค่าทงค่าที่ค่าอะไร
อีก3 เดือนนี่มันจะเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นัท
นอกจากพ่อเกลเราก็เกลค่ะถ้าเขายังอยู่ค่ะ
<laughs>
เราจะค่อยๆตายกันทีละคน
อร่อยไหมพี่ตูน
อร่อยมากคือรสชาติยังเหมือนเดิมกูไม่ได้ไปกินมาแบบ2 ปีแล้วอะหนูมากินครั้งแรกกับมิก
ร้านเก่า
ครั้งแรกร้านเก่า
อ๋อแล้วอีกรอบฉันมา
เอออร่อยมาก
อืม
ฉันว่าไปสั่งกินบ้านมันก็ยังอร่อยอยู่นะโจโจอ่ะ
อร่อย
ไม่สั่ง LINE MAN หรือว่าจะใครแบบอยู่ใกล้แถวเนี้ยขับมาก็ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมาเลย สงสารเนาะ
แป๊บเดียวได้ละจากหลายคนนี่หรอเคยท้อถ้ารอคิวโจโจ้หลายชั่วโมง
ถือว่าเป็น
โอกาส
โอกาสและโชคเข้าข้างเราแล้วที่เราจะได้กินโจโจแบบเร็วๆ
เออ
แบบไม่ต้องรอนอนเราอยู่บ้าน แข่งหีเต่าพัดลมรอ
พ่อกดอะไรกูไม่ได้เผ็ดมากมึงแดกกันเนี่ยเผ็ดมากช่วงนี้ขายไม่ดีแล้วอารมณ์เสียด้วยดูออกอ่ะมันแบบ
คือแบบพริกในตู้มันเยอะอะ
มันเผ็ดอ่ะ มึงดูที่เขาตำโคกไก่อีนัดกูตำเมื่อกี้นะ
<laughs>
เอาเถอะ
อันนี้เป็นกุ้งดิบนะคะ อืม
เหมือนตอนนี้เรามาเลยปะงานบุญ
โจ๊ะโจ๊ะ อุ้ยซุปเปอร์
เลิศ คนที่บ้านจะโกนผมไฟมากินข้าวมาขายไม่ได้แล้ว
เออ ก็ถ้ากูถอดวิกออกเนี่ยกูบวชเลยนะวันเนี้ย
เฮ้ย
ทำนะเธอนะก็เพลงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูไม่ดีใส่
เออขอบคุณเต้
ใส่กลับไป
เลิศ
แกสวยอ่ะ
กินโจโจะว่า
เอมี่ไวท์เฮามาก
อันนี้เมนูใหม่หรอ
ใช่ค่ะพี่
เป็นอะไรใส่ไข่เจียวด้วย
ถ้าอยากจะใส่ก็ใส่
ทุกคนลองสั่งดูใน LINE MAN นะเนี้ยเมนูใหม่แบบใส่ไข่เจียวด้วยขอดูแบบมุม
เละเทะมากเลิศ อร่อยอ่ะ
แล้วใครจะมันซึมน้ำยำอ่ะ
อ๋อ
แป๊บนึงอีตูนมึงถือถาดดิคนจะหาว่าเราอะเวอร์เนี่ยมันคิดถึงการกินร้านเนาะกินร้านมันได้แบบเนี้ย
อุ๊ยดอก 10 โล
มาแล้วมาแล้ว
หนักมากกูไม่รู้หนักอะไรฝาหอยมั้ง
ยังไงพ่อ
โจโจสู้โลกมา
สู้ๆหนูเป็นกำลังใจให้
เยี่ยมพ่อนะนี่ ได้ รอด ดักออกเร็วๆนะลูกออกเร็วๆหน่อยให้มันไปเลย
ได
แล้วมาตูมจะมาพรุ่งนี้ต้องโทรไปละ
้
บอกเดินไปช่วยพ่อไปช่วย งานมันเยอะอยู่คนอื่นไม่ได้กินอะไรได้กิน
อันนี้อร่อยมากมาใหม่
สองแก้วเลย มาใหม่มี
นี่คืออะไรอ่ะ
เมนูอะไรจะคนจะได้สั่ง
แล้วแต่ตั้งเฉลิมศรียังดังไปแล้วแล้วคอหมูย่างเฉลิมศรียังดังไปแล้วแต่ตั้ง
ยำหิ้วหวีใส่ไข่เจียวอ่ะตั้งให้แล้วชอบไหมไม่ชอบแหละเดินหนีไปอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแต่คิดแล้วพ่อไปยังกินที่เดียว
อ่ะไปแล้วเครียดอีกแล้วมึงเอาไงเดี๋ยวก็ดีใจร้องไห้เสียใจเลยของมึง
เหมือนเขารีบนะแต่ไม่มีอะไรทำ
ไม่มี
เหมือนรีบไม่รู้รีบไปไหนแต่ไม่มีอะไรทำนะดูจากดูเนี่ย
เอออีกอย่างนี้นะ อะไร
เจาะอ้าว
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
โอ้เราย่างมาแบบร้อนๆเลยอ่ะ
ทางนู้นน่ะ
น่าอีสมาก
น้ำส้มตำดิ
ดีมากเนื้อเด้งไม่ไหว
พร้อมอันนี้ก่อนปิดรายการก่อนฝากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยที่เขาเปิดร้านอาหาร
ไม่รู้จะว่ายังไงรู้ไหม สู้ๆนั่นแหละเราสู้ต่อไป
พ่อท้อไหม
พ่อพร้อมไปแล้วล่ะถ้ามันมีคน
ท้อไหมท้อไหม
ท้อนิดหน่อยแต่ลูกมาช่วยแล้วไม่ท้อละ
ร้องไห้ยังร้องไห้ไปยัง
ไม่ใช่ไปแล้วมันนี่มันไม่เท่าไหร่มันตื่นของมันหมดเลยเนี่ยแต่ของมันถ้าไม่มันไม่มาตั้งสมัยแรกก็ไม่มีกินแล้วล่ะ แต่ของมันหมดกับมะตูมมีสองคนนี้คิดไปก็บอกทุกคนเลย
พ่อร้องไห้ไปยัง
ร้องไห้ที่เที่ยวแล้ว
ฮะ
ร้องที่เที่ยวที่แล้วแล้วเที่ยวนี้ไม่ต้องร้องหรอก
เที่ยวชอบมา ลอง
เที่ยวนี้สนุกสนานนะ
แล้วถ้ามันยาวล่ะถ้าแบบปีนึงเลยอ่ะ
มึงมากูโทรไปตามไปดิ
<laughs>
มึงมากูโทรไปตามดิ
โทรไปตามไหน
ให้ใครโทรไปตาม
โทรหาใครนะ
ไม่รู้ถ่ายจอยแล้วกันจะรู้เรื่องตัวนี้
ช่วยด้วยใครก็ได้
ใครก็ได้โจ๊ะโจ๊ะ
หงุดหงิดส้มตำต้องมาหงุดหงิดพ่ออีกนะ
ใครลูกกินลูกมาเยี่ยมแต่ใส่ถุงไลน์แมนอย่างเดียวไม่นั่งกินนะครับ ใส่ถุงได้อย่างเดียวก็ลูกมาเยี่ยมเฉย
บอกร้านอื่นว่าเฉลิมศรีไปโปรโมทให้ด้วยก็ได้ไม่ต้องเอียง
อ่ะใคร ไม่รู้จะว่าไงลูกไม่รู้จะว่าไงเขามันจะเจ๊งหมดแล้วร้านค้าเนี่ย ไม่รู้จะไปที่ไหนเพื่อนบอกอยู่ซอยแล้วก็บอกจะเลิกแล้วจะสู้ไปว่ะมันจะเจ๊งกันหมดแล้วอ่ะ
ทำไงได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะถ้าสมมติเจ๊งจะไปไหนจะตามไป
น้องคายซิตี้เลยทีนี้
ว้าย
แล้วโจโจไปร้านที่หนองคายอีก
ตามไปกินไกลอีกไม่ต้องปีดเดี๋ยวคนเขาก็ช่วยกิน
โอเค ถ้าคนเยอะก็ไม่ปิดหรอกลูกให้มันอยู่รอดไปให้พยายามให้
สุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจให้คนไทยทั่วประเทศไม่ใช่พ่อคนเดียวที่แย่มีหลายคนเลย
อย่าให้พ่อมาพูดไงพูดมัน
ดูพ่อเป็นตัวอย่างพ่อยังสู้เลย
ตัวอย่างพ่อสู้ๆอ้าว
ร้องเพลงก็ได้อ่ะหนึ่งเพลงป้าย
ไม่เป็นน่าจะเจาะเจาะเลยนะ
<laughs> พอหมาข้างหลังงงไปหมด
ปิดไม่รู้เรื่องเลย
กูงงเลย
มีแต่โจโจ
อุ้ยหน้ากูไม่เหมือนคนมานี่เลยอ่ะ
หนอคนเป็นใครอยู่
<laughs> พูดจาแรงใครหีก็ไม่ได้ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีโจโจที่ลูกค้าเป็นแสนน่ะเขายังไม่มีเลยกูใครหีอะอย่าหวัง นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้คลิปนี้นะเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะมันสะเทือนใจเพราะว่าร้านพ่อคือแบบคนมันเป็นแสนนะอีทอกเป็นหมื่นต่อเดือนต่อแบบมันเยอะมากแต่วันนี้มันมาแบบมันไม่มีเลยอ่ะมัน LINE MAN แบบ2คันนะที่แบบนึกออกปะเราก็เข้าใจหลายๆคนที่แบบเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยคนเขาจะมีกำลังแบบมากินอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยสู้ๆอ่ะเราช่วยกันเองกันมาแบบ
ให้สู้กับใคร
เยอะแยะแล้วอ่ะก็รู้อุ้ยมาอีกคันแล้วดีใจพ่อรถมาอีกคันแล้ว LINE MAN มาแล้วลูกค้ามาแล้ว โอ้ดีใจแทนพ่อยังไงลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะตามมาเลยใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยอุ้ยมาเต็มเลยเฮ้ย คนมาเต็มเลยขายดีแล้วดีใจไหมอุ้ยได้แล้วด้วย ทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะคือมิกมากินใช่ไหมคะแล้วก็ลง story ไปด้วยตอนแรกที่เห็นคือมันไม่มีเลยตอนนี้คือแบบเฮ้ยดีใจมากซึ่งจริงๆอ่ะไม่ต้องลงคลิปโปรโมทแล้วก็ได้แต่แบบว่าลงให้มันเห็นว่าแบบคือคนที่เขาเคยขายดีมากๆมันก็แบบนึกออกปะส่งผลกระทบได้เหมือนกันอ่ะ อีดอก คนเยอะมาก คนเยอะมาก
เอาคนเหนื่อยแล้วนะ
ลูกค้ามาเต็มเลย
พอแล้ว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 แค่